ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี .com นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็น Honda Civic FD นะคะ Type R ปี 2007 นะคะ คันนี้จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ เราตัดเผื่อคุมสปอยเลอร์ด้วย ลูกค้าจอดรถในร่มนะคะ เน้นคุมกันฝุ่นแล้วก็เบื่อแมวที่มาชอบปีนรถนะคะ ตัวกันฝุ่นก็คือแนะนำในร่มจะเป็นผ้า silver denier นะคะ ก็ เป็นตัวนี้เป็นผ้านำเข้านะคะ จะหนากว่าท้องตลาดและใช้ทนและนานกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ อันนี้ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นนะคะ ตามรูปรถที่ลูกค้าส่งมาเลย สังเกตเวลาคลุมด้านหน้าจะมีแรปตัวสีดำนะคะ ตัวผ้านี้กันน้ำได้ 70% นะคะ แล้วก็ ด้านหน้าจะมีป้ายของที่ร้านด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณวิทยามากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สั่งซื้อเข้ามาในวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจัดส่งให้นะคะ จัดส่งฟรี DHL ให้ค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุมรถนะคะ ติดต่อเราก่อนได้ 081 918 37